สวัสดีจ้าผักกาดหอมกับกระปุกลูกพาพี่น้องมาบุกธรรมชาติอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้เย็บผ้าห่มตะกร้าใบเก่านะคะ หุ้มผ้าใส่โครยใบเก่านะคะ มาเบิงว่าสิหมานบอจ้ามาหาเห็ดจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้เป็นอันสีบดบดแน่พี่น้องแล้วก็มีล่มค่ะ บรรยากาศเป็นตาหาเห็ดคักค่ะมาเบิงกันว่าตะกร้าเก่าหุ่มผ้าใหม่ของเฮามันสิหมานบ่จ้ามื้อนี้มื้อนี้มาทั้งป่าใหม่เดี๋ยวค่อยแนะนำกันเนาะจ้ามุมนี้เด้อพี่น้องบรรยากาศดีคัก มาก้มเบิงต่ำๆจักหน่อยเนาะจ้าเพิ่นหาเห็ดแซวซะเพิ่นขี่อันรถป๊อปกันจ้ะเฮาก็ได้อยู่นี่หมาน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 ก่อนลองก่อนล่ำเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตอนนี้ให้นักร้องเอาตัวรอดกันเด้อพี่น้อง <laughs> คือลมมาแห้งแท้ล่ะ มีอีกบ่มีอีกบ่ <laughs> โอ้ยหนีหนีหนีจอดรถก็เจอปั๊บเพราะอีหยังคะ <laughs> เพราะว่าเฮาหูหมอง <laughs> เฮาเคยเก็บอยู่จ้ะหมองนี่ตรงข้างๆบ้านคุณลุงอันร่อนนี่ที่เป็นเพื่อนกับคุณเลมโบแล้วเขาบ่ถือกันแล้วผักกาดหอมเฮ็ดให้เพิ่นถือกันเด้ออืมเมื่อคืนนี่หูบ่พี่น้องฝนตกจ้า ฝนตกก็เป็นจังซี่ละโอ้ยพี่น้องบ่แมนเท่านี้เด้อไม่ใช่เท่านี้นะคะป้าเพิ่นซุ่มขึ้นมองฟ้ามองฝนนี่ละหมอลำสิปิดวิกนี้นะ <laughs> โอ้ยเฮ้ยคืองามแท้งามแท้อีแม่เจออีกเจออีกอืมว่ะมันแห้งเนี่ยมันวื้อขึ้นนี่โอ้จังว้ายจังเป็นงามจังเป็นงามเป็นกีบเป็นกีบ โอ้ยพี่น้อง เบิ่งเอาเบิ่งเอา ข่อยก็ตื่นเต้นเด้อพี่น้อง <laughs> ข่อยอุบหายใจข่อยไว้ซื่อๆล่ะ ข่อยย่านน้องวันเยอรมนีมันว่าเอา <laughs> เศร้าฮ่าฮะว่าซั่น <laughs> เศร้าฮ่าฮะเลย ว้ายไปเบิ่งอีกเบิ่ง โอ้ยถีบจักรยานจังได้บ่เอาเห็ด <laughs> สูเอ้ย หรือว่าเห็ดมันมันเน่า <laughs> เขาบ่เอา เฮ้ย เอาไว้ครึ่งนึงไว้ครึ่งนึง ม่วนอีกแล้วพี่น้อง คนเดียวก็เฟี้ยวได้ อุ้ยพี่น้องอยู่ในถ้ำในหูก็เห็นจ้ะ ตาดีคัก ตาไม่เคยตียาย <laughs> ยังมีอีกดอกบนงามๆพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง มาดู ปาด นี่ นี่อีกนี่อีก โอ้ยเพิ่น นี่นี่ โอ้ยมื้อนี้ซักถุงมืออย่างดีพี่น้อง มื้อนี้ซักถุงมืออย่างดีขาดหมองใดก็เย็บ <laughs> บ่ให้ขาเห็ดเปื้อนเลย โอ้ย เขาปลาสนเขาปลาสน <laughs> เฮ้ยหุ่นพี่น้อง สิว่าหัวแดงไปลายก็เกรงใจ <laughs> ฟุกสวามเด้ออันนี้ หัวแดงแบบนี้ อันตรายเด้อจ้ะฟุกสวามคือเห็ดเบื่อเห็ดเมา ดอกมันสิมีจุดแดงๆที่มาป่าสนนี่เพราะว่าขั้นเห็ดผึ่งหวานมานั่นเพิ่นมาเลยจ้ะแถวนี้ เบิ่งห้อยหมูป่าดุดดุนพี่น้อง รอยหมูป่าดุดดุนนี่กระปุกลูกจอดอยู่หิมทางหันเด้อ อันนี้ทางลัดจ้ะบ่ทอนี่บ่ทอนี่ ป้าเขาหาเห็ดเขาคือ บ่เอาเห็ด เห็ดซืนฝน คนซืนปลาพี่น้อง <laughs> เอาเด้อคลิปนี้ เห็ดซืนฝนคนซืนปลา โอ้ยอีกดอกนึงไง อือหือ ป๊าดพี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง คือหมานแท้หมานแท้อีแม่ เห็ดผายหุ่ม ตะกร้าไม่นี่คือหมานแท้ไปตู้ ไปเอาอีกกลุ่มนึงจ้ะ โอ้ย ป๊าด นี่พี่น้อง เพิ่นล่อฝน รอฝนรอฝน เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน เห็ดแห้ง ดีก็เห็ดเน่าจ้ะพี่น้อง อุ้ย ป๊าดดอกน้อยหลายโพด อ่ะเอาไว้ก้อนนั่นมองนี่ มองนี่ ดอกน้อยหลายโพดเดี๋ยวไปเอาดอกใหญ่กัน ดอกใหญ่มีมีมี พยายามเบิ่งกับคุณลำโบ หลายเถื่อแล้วบ่เห็นจักเถื่อจ้ะพี่น้อง จังได้เคยมามี เพราะว่าอันทำเลมันเหมาะนะ ยังบ่กวนก็มีจ้ะ ได้มาเอารอบหลัง ก็คือว่า ลืมเปิดกล้องพี่น้อง ย้ายโทรศัพท์ออกมาลืมเปิดกล้องตัดขาไปแล้ว เฮ้ย ขางามคักพี่น้อง <laughs> เห็ดอยู่ในถ้ำนี่ฮู้ เดี๋ยวสิ พาพี่น้องเก็บเห็ดจักหน่อยแล้วสิไปตักบลูเบอร์รี่เด้อพี่น้องมื้อนี้สิเอาเทิงเห็ดเทิงบลูเบอร์รี่จ้ะ ลมกะไปแล้ว ลมไปแล้ว อืม เข้าไปอยู่ในหูคือเก่า <laughs> โอ้ยจักแม่นคัก เจ้างามปานนี้ ปาด เฮ้ย พลอยอีกแล้ว โอ้ย จังแม่น ปื๊ด ขานี่แม่พี่น้อง โอ้ย พี่น้องจ๋า เบิง อืด ขาใหญ่อวบ เห็ดซืนฝน คนซืนป่าพี่น้องเอ้ย คลิปนี้เด้อจ้ะ เบิ่งขา เบิ่งขา เห็ดกะมา บลูเบอร์รี่กะมีจ้ะ ป่านี่เฮาทิ่มไว้บ่ได้เข้ามาจักเทื่อ ปีที่แล้วที่เฮาเก็บหลายๆนะ เอาเห็ดพ่อได้อยู่ได้กินแล้วสิไปเก็บบลูเบอร์รี่เด้อพี่น้อง <laughs> พ่อได้อยู่ได้ขาย เห็ดก็งามคัก งามคักพี่น้อง มีอีกเด้อพี่น้อง อยู่ตะลิง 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 อยู่ภูอยู่ผา แห่งคืนดีพี่น้อง <laughs> เป็นแสงเป็นเงา โอ้ย หญ้าพานกับขึ้นมาบ่ได้พี่น้อง ว่า หญ้าผ่านก็แล่งโผง <laughs> ใครรู้จักแล่งโผงบ้าง อืม ป่าสวยงามสดชื่นเหลือเกินพี่น้อง มาเบิงมาเบิง คันบ่มี หรือว่ายังบ่ทันมากะเดี๋ยวสิพาไปเก็บบลูเบอร์รี่พี่น้องโอ้บลูเบอร์รี่ลูกใหญ่คัก ใหญ่คักเลยบลูเบอร์รี่จ้ะ ตอนนี้กำลังสิหาหม่องจอดจ้ะ กระปุกลูกเนี่ยดีจ้ะมันเข้าได้ทุกป่า <laughs> โอ้โห บรรยากาศบรรยากาศ นี่ละ นี่หมองนี่เขาเลี้ยวรถได้จ้ะ เดี๋ยวสิไปกำเอาเห็ดก่อนเด้อ <laughs> กำเอาเห็ดก่อน กันเพิ่นมาเนาะจ้ะ ไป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 เดี๋ยวแบตหมดก่อนจ้ะพี่น้อง อันนี้เฮาครับ นี่เฮาครับรถมากกลางป่าอีหลีเด้อจ้ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเห็ดขวางทางเธอเลย <laughs> เห็ดเบื่อเห็ดเมาขอขามในเด้อบ่เหยียบดอกจ้ะ จะผ่านไป ทางนี้กะสิแวะเข้าป่าบลูเบอร์รี่ที่เฮาเก็บปีที่แล้วนะพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศจ้ะ เนี่ยเบิ่งป่าสนจ้ะ ดูป่าสนจ้ะพี่น้องฟินบ่จ้า พามาบุกธรรมชาติอีหลีจ้ะ เดี๋ยวขับออกไปมองหิมนี่กะออกถนนที่ป่าบลูเบอร์รี่พี่น้องเอ้ยบลูเบอร์รี่หน่วยใหญ่คักตามไปจ้ะ จ้านี่เด้อจ้ะพี่น้องเฮ็ดจ้ะที่นี่เฮามาเก็บบลูเบอร์รี่กันจ้ะป๊าดไปบ่เป็นเลยบัดนี้ นี่กระปุกลูกพร้อมจ้ะที่ตักกระถางมาเรียบร้อย สิตักไป เลือกในบ้านหน่วยเป้งแบบนี้เลยจ้ะ พี่น้องเนี่ยจ้ะ อุ้ยมาซืนกับหอมเนี่ยเด้อนี่ เม็ดมันเป้งเม็ดบักเป้งเลย อุ้ย เก็บจ้ะเก็บ ปาด ดังคุโลคุโล หน่วยใหญ่สุดยอด นี่ น้อง โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย หน่วยบักเป้งหน่วยบักเป้ง ดึงไม่ขึ้นต้องขยับค่ะ โอ้ยโอ้ย ค่ะ ฮู้ ตอนนี้ขับรถกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่ามันทุ่มกว่าแล้วค่ะ ทุ่มกว่าพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะคะ บรรยากาศไหลทางบนภูเขา ภูเขาบนไหลทาง <laughs> เส้นทางกลับบ้านจ้ะ แสงสุดยอดอะ พระอาทิตย์ยามค่ำคืน นี่ก็ใกล้จะถึงบ้านคุณป้าอิงริดแล้วนะคะ จ้ะเดี๋ยวไปพบกันที่บ้านค่ะ โอ้ยบลูเบอร์รี่เม็ดงามคักกุเลมโบว่าสวยมากๆเลย <laughs> แกเอาเตรียมไปขายให้เพื่อนที่ทำงาน อ่ากล่องหนึ่งแล้วนะคะรวมแล้วก็ได้สิบสี่ลิตรเด้อพี่น้องสิบสี่ลิตรตกลิตรละร้อยแปดสิบบาทค่ะกะเนี่ยเก็บปอบๆแปบๆนะหลังเก็บเฮ็ดนี่ก็คิดเป็นเงินไทยอะสองพันห้าร้อยยี่สิบบาทเด้อพี่น้อง จ้ะส่วนเห็ดนี่คุณแลมโบเอาไปชั่งแล้วได้หกขีดจ้ะคันได้เป็นโลนึงนั่นลูกค้าว่าให้บอกเด้อเพิ่นสิขับรถมาเอาว่าซั่นก็เลยว่าเอ๊ะมื้ออื่นก็ค่อยไปหาใหม่จ้ะ <laughs> ลางเที่ยสิได้อีกสักสี่ขีด แต่เพิ่นก็บอกว่าเอาต้อนไว้เด้อเอาใส่เข้าตู้แช่ไว้ อ่ารวมๆไว้เดี๋ยวเขาก็มาซื้อในที่ตู้แช่ว่าซั่นเออก็เลยว่าคันว่ามื้ออื่นได้เก็บอีกกะ บ่ต้องเอาเข้าตู้แช่ดอกเขาสิได้เอาแบบสดๆนี่ล่ะไป โอ้ยเห็ดขาใหญ่ของเฮาเนาะสะออนเนาะจ้ะ จ้ะกะ พอได้ อยู่เนาะจ้ะ <laughs> เก็บเห็ดกะพอเพลินๆอยู่เนาะพี่น้องบ่ได้หลายกะพอได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เพลิน นำจ้ะได้บลูเบอร์รี่มาขายนำกะโอ้กะถือว่าโชคดีอยู่จ้ะพออยู่ และพอเพียงค่ะ <laughs> ค่ะขอบคุณหลายๆที่ติดตามให้ให้อกให้ใจเด้อจ้ะพี่น้องค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านจ้ะอยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัว จ้ะ เอาไว้พ้อกันในคลิปถัดไปเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า